ดูข้อนี้ครับ ข้อนี้เขาให้หาพื้นที่แรงเงานะครับ ขอเริ่มจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ 1 โอ้มืดไปเลยครับ 1 2 3 ครับ ตรงนี้ง่ายสุดเนอะก็คืออันแรกสุดก็เป็น3ใน4ของวงกลมก็เป็น3ใน4ครับ คูณด้วยพายครับ แล้วก็ r กำลัง2คือเท่าไหร่นอก็คือ7กำลัง2ครับ คูณ7คูณ7นะครับ เก็บไว้ก่อนเลยครับ ส่วนพื้นที่ส่วนแรกนะครับ พื้นที่ส่วนต่อไปครับก็คือพื้นที่ ตรงนี้ครับ พื้นที่โค้งตรงนี้เนาะผมระบายให้ ระบายไม่ผิดนะครับ ก็คือกินข้างนอกไปเลย กินข้างนอกไปเลยคือ มันจะเกิดจาก3ใน4ครับ คูณกับสี่เหลี่ยมใหญ่ครับ สี่เหลี่ยมใหญ่คือ28เนอะลบด้วยวงกลมเล็กครับเอ้ยไม่ใช่วงกลมเล็ก วงกลมที่มีรัศมีเท่าไหร่นอ รัศมีตัวนี้คือ14นะครับ ลองคิดภาพตามนะครับ ถูกไหมนะครับ นี่เป็นส่วนที่2นะครับ อันนี้คือต้องมาลบนะ อันนี้ลบนะครับ อันนี้บวกเนอะ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โทษ อันนี้คือเอามารวมกันนะครับ เป็นบวกอยู่ เขียนไว้ก่อน แอปเขียนไว้ก่อน พื้นที่ส่วนสุดท้ายคือพื้นที่ส่วนนี้ครับ แดงๆส่วนนี้นะครับ แดงๆส่วนนี้ก็มีอีก3ใน4ผมเขียนเป็นสีแดงๆกัน อันนี้ลบแน่ๆ3ใน4ครับ วงเล็บครับ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ลองดูนะ14ตรงนี้นะครับ ลบด้วยวงกลมนะครับ วงกลมเท่าไหร่ วงกลม7นะครับ อย่างนี้ อันนี้เป็น3นะครับ อย่างนี้นะครับ ในลบเนาะ ถ้าสังเกตเห็นจริงๆเนี่ย ทุกอันมันจะเป็น3ใน4หมดนะครับ งั้นจริงๆเราอย่าไปทั้งทำเลยให้มันเสียเวลาเลย อ่ะ รวมได้เลยครับ เอา3ก็อ่ะเขียนมาทีนึงก่อน3ใน4เผื่อเด็กๆตามไม่ทันนะ พาย7คูณ7นะครับ 7คูณ7นะครับ บวกกับ3ใน4ครับ28คูณ28นะครับ ลบกับ3ใน4ครับ10ก็คือพาย14คูณ14นะครับ นะ ไอตัวสีแดงๆข้างล่างนี่เอาต้องลบนะ แล้วก็เป็นลบนะครับ ลบทิ้งนะ ลบกับ3ใน4 14คูณ14นะครับ บวกกับ3ใน4กระจายดีๆนะครับ7คูณ7นะครับ อ่ะ เราดึงตัวร่วมครับ ดึงตัวร่วมออกมาเนาะ ดึงตัวร่วม3ใน4 7 7ออกมาแน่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 3ใน4คูณ7คูณ7ครับ ถูกไหมนะครับ ตัวแรกเหลือเท่าไหร่ครับ ตัวแรกเหลือ22ส่วน7นะครับ ตัวแรกคือตัวนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ บวกกับ7 4 28ก็เหลือ16นะครับ ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ลบด้วย3ส่วน4ตัวต่อมาเหลือ พายครับ คูณ2คูณ2ครับ ตัวต่อไปอีกนะครับ เป็นลบอีกรอบเหรอครับ แป๊บนะครับ ผมคิดได้ถูกไหมเนาะ อ๋อ ถูกแล้วครับ ตัวไปลบอีกรอบครับ ก็เป็น3ใน4 ดึง3ใน4ไปเลยก็เหลือ2คูณ2ครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายดึง3ใน4ออกไปนะครับ ก็เหลือ22ส่วน7ครับ อย่างนี้ โอเค นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าอะไรตัดกันได้มั่งนะครับ อ่ะ เอา22ส่วน7มารวมกันให้หมดก่อนดีกว่านะครับ อันนี้รวมกันตรงนี้เป็น2พายนะครับ2พาย อันนี้เป็น4พาย แล้วก็เป็นลบ2พายนะครับ ถูกไหมนะครับ ก็เป็นลบ2พายนะครับ เจ้านี่เป็น4ครับ อันนี้เป็น16ครับ เหลือ12ครับ อย่างนี้ นะครับ simplify มาได้เยอะเลยเนาะนะครับ คราวนี้ครับ เราทำต่อครับ ตรงนี้จะเป็น24นะครับ20ไม่ใช่12 5 6 10 12 12 12 7 84ครับ โอ้ย เช้าเราเบลอ ลบ44หารด้วย7ครับ อย่างนี้นะครับ3ส่วน4คูณด้วย7คูณด้วย7นะครับ อ่ะ ต่อครับ ไปต่อ เป็น3ใน4ครับ คูณด้วย7คูณด้วย7นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาแอบดูนิดนึงเนาะ มัน147ลบพายอะไรของเขาอะไรมาเนี่ยวะ ลองกระจายให้เล่นๆก่อนแล้วกันครับ อย่าพึ่ง เพราะมันไม่รู้ เพราะมันมีตัวลบให้เราดูด้วยนะครับ 44ส่วน7คูณด้วย3ใน4คูณด้วย7คูณด้วย7อ่ะ ตัวที่ผมเขียนที่จนที่มันไม่พอ นะครับ อ่ะ ตัด ลองตัดดูครับ ตัด นะครับ ตัวข้างหน้ามันตัดได้หมดเนาะ เป็น21นะครับ ได้เท่าไหร่ แอบดูไปเรื่อยๆ เป็น21คูณ21 21คูณ21ได้เท่าไหร่ครับ 1 2ครับ 2 เป็น4นะครับ เป็น4 4 1ครับ แอบดูข้างบน แอบดูข้างบน ได้แล้ว 4 4 1 ครับ ลบนะครับ แอบดูข้างบนไปแล้วก็น่าจะได้ครับ อันนี้ตัดต่อครับ นะครับ อันนี้ เอ๊ะ แป๊บนะครับ มันเป็นพาย เห็นแบบมันเป็นพาย นี่ตัดเหลือ2ครับ อันนี้เป็น22 เอากลับมาเป็นพายเหมือนเดิมดีกว่าครับ ครับ ข้างบนเป็นพายไหมอ่ะ เป็นส่วน2 โอเค ขอโทษ ผมซูมมาซูมมาเนาะ ผมเก็บนี่เป็นพายครับ ตรงนี้เป็นพายนะครับ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนาะ7 7 7 49 ครับ คูณกับ3ที 9 3 27 ครับ ตัวไป2ครับ 4 3 2 10 3 14 ครับ 1 4 7 ส่วนด้วย2ครับ ได้คำตอบแล้วแหละนะครับ ขอตอบข้อ3ครับ ถึกไปนิดนึงนะครับ ตอบข้อ3ครับ 7ครับ ผลสำเร็จของเจ้าตัวนี้นะครับ น่าจะ ทำลุยไปเลยนะครับ ทำทีละวงเล็บครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ได้ ผมเขียนไปก่อน 4ส่วน2นะครับ อันนี้ได้เป็น9ส่วน3นะครับ เขียนตัวข้างหน้าเฉยๆนะครับ จะได้ไม่ ผมเองจะได้ไม่งง นะครับ โอเค ลองเขียนดู อันนี้ได้เป็น3ส่วน2ครับ คูณด้วย 8 ส่วนด้วย3นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณด้วย 15 ส่วนด้วย 4 ครับ คูณด้วย 24 ส่วนด้วย 5 ครับ คูณด้วย 35 ส่วนด้วย 6 ครับ คูณด้วย 48 ส่วนด้วย 7 ครับ คูณด้วย 63 ส่วนด้วย 8 ครับ คูณด้วย 80 ส่วนด้วย 9 ครับ คิดก่อนนะ ถูกก็แหละนะครับ อ่ะ ก็คูณครับ ก็ตัดเท่าที่ตัดได้ครับ อ่ะ เริ่มครับ อันไหนบ้างเนาะ ตัดเรียง ตัดเฉียงนี้ดูครับ 4 ครับ 5 ครับ 6 ครับ พยายามตัดให้มีระบบนะครับ แล้วก็เราจะไม่ใช่ 5 สิครับฉัน เราจะเหมือนกับเป็นเลขเรียงได้ครับ 8 ครับ 9 ครับ 10 ครับ เนาะ นะครับ เอาเลข 9 ตัดไปทีหนึ่งครับ เนาะ ก็จะได้เป็น 3 คูณ 4 คูณ 5 คูณ 6 คูณ 7 คูณ 8 แล้วก็คูณกับ 10 นะครับ ก็เริ่มครับ นะครับ นี่ก็ได้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ผิดอัน จิ้มผิดอัน 8 5 40 ครับ นะครับ 4 3 12 ครับ 7 6 42 ครับ อ่ะ เริ่มต่อครับ 42 คูณ 10 42 คูณ 12 ครับ ค่อยๆคูณก็ได้เนอะ อ่ะ 8 ครับ 42 ครับ 4 0 5 ครับ เป็น 504 ตอนนี้เหลือ 504 คูณด้วย 40 แล้วคูณด้วย 10 นะครับ ก็เอา 4 คูณต่อเนอะ 4 4 16 ครับ 5 4 20 ครับ ใส่ 0 2 ตัวนะครับ ตอบ 201 600 ครับ ตอบข้อนี้นะครับ ผลบวกของเจ้า 2 ตัวนี้ครับ ลบด้วยผลคูณของเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ แล้วหารด้วย 14 7 14 7 เศษ 14 ส่วน 15 นะครับ ผลลัพธ์มีค่าเท่าใดนะครับ อ่ะ ค่อยๆทำทีละตัวนะครับ 7 เศษ 1 ส่วน 2 ครับ ก็กลายเขียนเลยแล้วกัน 14 7 2 14 เป็น 15 ส่วน 2 นะครับ บวกกับ 5 2 10 เป็น 13 ส่วน 5 นะครับ ผลบวกของเขาได้เท่าไหร่ครับ ได้เป็น 75 นะครับ บวกกับ 26 ส่วนด้วย 10 เนาะนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 101 หารด้วย 10 ถูกไหมครับ 3 2 26 5 3 10 5 25 ตึกตึก 75 อ่ะ ถูกครับ ลบด้วยผลคูณของตัวนี้ครับ อีกตัวนึงก็ 7 2 14 เป็น 15 ส่วน 7 นะครับ 15 ส่วน 7 ผลคูณของตัวนี้กับ 90 90 เป็น 91 ส่วนด้วย 90 นะครับ อ่ะ ลองตัดกันดูครับ นะครับ 7 1 7 ครับ 7 3 21 ครับ 3 2 6 3 3 9 เป็น 6 นะครับ เท่ากับ 13 ส่วน 6 ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเขาบอกเอามาลบกันเนอะเอามาลบกันแอบเขียนตรงนี้เลยกันนะครับ เดี๋ยวมันต้องขยับโจทย์ ลบด้วย13ส่วน6ครับนะครับลบด้วย13ส่วน6ปุ๊บก็ได้เป็น คอนอเป็น60ครับ606ครับลบด้วย130ครับนะครับหารด้วย60ครับ แอบทดครับ606 130ครับเป็น6ครับเป็น7นะครับเป็น5นะครับเป็น4 4 7 6หารด้วย60ครับ คราวนี้มาหารด้วยเจ้าตัวนี้เนาะ7 7แอบเขียนตรงนี้แล้วกัน7 5 35ครับได้105ครับบวกด้วย14ครับได้เป็น119เนาะ119โอเคงั้นสุดท้ายคือ746หารด้วย60ครับต้องตีลังกาขึ้นไปนะครับคูณด้วย119หารด้วย15ครับ เอ้ยคูณด้วย15หารด้วย119ไว้ฉันอะไรมาอย่างฉันเนี่ย119ครับอย่างนี้ครับ ใช่ไหมโอเคครับ เริ่มตัดครับ เป็น4ครับ นะครับ ด้วยแม่2ไปก่อนครับ2ครับ2ครับแล้วก็เป็น3ครับเป็น8ครับ2อีกทีครับ1ครับเป็น1ครับเป็น9ครับ ตอบ1พอดีครับโอเคนะครับตอบข้อนี้นะครับ ครับ ปันขายสินค้าชิ้นหนึ่งโดยปันขายสินค้าไป50ชิ้นในราคาเดียวกันครับปรากฏขาดทุนไป 16% ครับถ้าปันเพิ่มราคาสินค้าครับ ขึ้นชิ้นละ30บาทเขาจะกำไร 5% ครับปันขายสินค้าไปในราคาชิ้นละกี่บาทครับ ก็ถ้าขาดทุน 16% ใช่ไหมครับ ก็ เขาถามว่าขายไปกี่บาทเนอะนะครับขาดทุน 16% ครับ ก็แสดงว่าขาย84ครับ ทุน100นะครับถูกไหมครับ แต่เขาจริงเขาขายไป A แล้วกันเดี๋ยวก่อนนะครับเขาขายไป A นะครับเขาขายไป A แล้วกันเขาอยากได้ตรงนี้ก็เป็น84ส่วนด้วย1 8โทษ100ส่วนด้วย84คูณกับ A ครับนี่คือทุนของเรานะครับ คราวนี้เนี่ยเขาบอกเขาเพิ่มราคาสินค้าไป30บาทครับ ราคาใหม่ครับราคาใหม่ของเราเท่าไหร่ครับราคาใหม่ของเราเป็น A บวกกับ30นะครับราคาใหม่เป็น A บวก30นะครับ เขาได้กำไร 5% ครับก็แปลว่ากำไร 5% นะครับ กำไร 5% แปลว่า ขายจริงเท่าไหร่ครับ105ครับทุน100ครับซึ่งเขาขายเท่าไหร่ครับเขาขาย A บวก30ครับงั้นทุนก็จะกลายเป็น100นะครับขยับนิด ส่วนด้วย105ครับ คูณด้วย A บวก30นะครับ ซึ่งทุนกับทุนเท่ากันเนาะอ่ะมาเท่ากันครับก็100ครับ A ครับส่วนด้วย84ครับ เท่ากับ100นะครับ ส่วนด้วย105เนาะ เดี๋ยววงเล็บหน่อยก็ดีนะครับอ่ะคูณเข้าไปเลยผมคูณกระจายเข้าไปครับก็ บวกด้วย100ครับส่วนด้วย105ครับ คูณด้วย30นะครับ ก็ ตัดหน่อยก็ได้อ่ะไม่เป็นไรก็ย้ายข้ามครับเอา 100A ออกมาครับนะครับ ก็ได้เป็น 105 ครับ ลบด้วย 84 ครับ ส่วนด้วย 105 ครับ คูณด้วย 84 นะครับ อย่างนี้นะครับ เท่ากับ 100 ครับ ส่วนด้วย 105 ครับ คูณด้วย 30 นะครับ ตรงนี้ข้างบนตัดได้เป็น 1 ครับ เป็น 21 นะครับ โอเค งั้นเราย้าย a กลับไป a ของเราจะเท่ากับ 100 ครับ ส่วนด้วย 105 นะครับ คูณด้วย 30 ครับ ย้ายกลับมาให้หมดครับ คูณด้วย 105 ครับ คูณด้วย 84 ครับ หารด้วย 21 ครับ หารด้วย 100 อีกทีครับ ได้ละ เริ่มตัดครับ ตัด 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 ตัดนะครับ 7 3 21 ครับ 7 1 7 7 2 14 ครับ อันนี้ตัดอีกทีครับโป๊ะนะครับ ได้ 120 ครับ ตอบ 120 ครับ 120 อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น 120 120 อ๋อ ตอบข้อ 3 ครับ นะครับ สังเกตตัวเลขดีๆครับ ตัวเลขเนี่ย เรามองตัวเลขดูว่ามึนแท้นะครับ ผลสำเร็จของตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ดูนะครับ ผมเขียนใหม่นะนี่เป็น A ครับ อันนี้เป็น B ครับ อันนี้เป็น C แล้วกันนะครับ จะเป็น A วงเล็บ B ลบ C นะครับ บวกด้วย B วงเล็บC ลบ A ครับ บวกด้วยแป๊บนะครับ C วงเล็บ A ลบกับ B ครับ กระจายครับ AB ครับ ลบ AC ครับ บวกด้วย BC ครับ ลบ AB ครับ บวกด้วย AC ครับ ลบ BC ครับ อ่ะ ตัดครับ ตัดเท่าที่ตัดได้ครับ ตัดตัวนี้ครับ อันนี้ตัดกันครับ นี่ตัดกันครับ ได้คำตอบแล้วครับ คำตอบคือ 0 ครับ ตอบข้อนี้ครับ